ผลงานหน้าช่องเมื่อวานนี้ที่วางไว้ให้3ตัวเนี่ยก็ยกเย้าเจ้ากันไปนะครับมีอะไรกันบ้างเนี่ยก็ไปย้อนดูคลิปเมื่อวานนี้ได้นะครับทุกคนสำหรับใครที่อยู่ในครอบครัวก็ต้องแสดงความดีใจด้วยแล้วกันในเรื่องของตัวเน้นก็ยังไม่ทำให้ผิดหวังนะครับใครที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องก็ตามมาเจอกันได้ในครอบครัวนะครับก็ง่ายๆเลยทางเข้าจะอยู่ที่ใต้โปรไฟล์ใต้โปรไฟล์ก็จะมีทางเข้าอยู่นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็มีแนวทางฟุตบอลมาฝากทุกคน3คู่นะครับ คู่แรกเนี่ยอยู่กันที่ประเทศไทยนะครับเป็นการพบกันระหว่างเมืองทองนะครับพบกับนครปฐมยูไนเต็ด สถานการณ์ของเมืองทองนะครับฟอร์มยังลุ่มๆดอนๆอยู่ณเวลานี้แต่ทางฝั่งของทีมเยือนอย่างนครปฐมนะครับฟอร์มแย่ซะเหลือเกินยิ่งวันนี้นะครับรับบทที่ต้องออกมาเยือนด้วยแล้วเนี่ยมีปัญหากับทีมอย่างแน่นอนนะครับในเรื่องของเกมรับเพราะว่านะครับในเรื่องของเกมรับนครปฐมเองในช่วงหลังๆเนี่ยโหรอยรั่วช่องโหว่นะครับมีให้เห็นเป็นอย่างมากเลย และเมืองทองเองนะครับวันนี้เนี่ยพวกเขาได้เปรียบที่เล่นในบ้านและในเรื่องของขุมกำลังนักเตะและก็ระบบทีมนะครับเหนือกว่าอย่างชัดเจนวันนี้ในบ้านนะครับเก็บชัยได้อย่างแน่นอนไม่ต่ำกว่า2เมล็ดนะครับทุกคนการันตีชื่อนี้มีแต่ของอร่อยนะครับเมืองทองสำหรับคู่ที่2ที่จะนำมาฝากทุกคนนะครับก็เป็นบอลโรมาเนียนะครับโอเตลุนพบกับ CFR ครูซนะครับทุกคนโอเตลุนเองนะครับณเวลานี้สถานการณ์ของพวกเขาเนี่ยโอ้โหดูไม่จืดเลยนะครับทุกคนแม้วันนี้พวกเขาจะเล่นในบ้านก็จริงแต่ระบบทีมนะครับและทีมเวิร์กเนี่ยยังดูไม่น่าสนใจเอาซะเลยนะครับเปรียบกับ CFR ครูซแล้วนะครับวันนี้พวกเขาออกมาเยือนก็จริงนะครับแต่เกมที่พวกเขาได้เล่นนอกบ้านเนี่ยก็ยังมีผลงานที่ดีให้พวกเราได้เห็นอยู่นะครับวันนี้ถ้าหากว่าให้เลือกเชียร์ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยขอเชียร์ทางฝั่งของทีมเยือนอย่างคูดดีกว่านะครับวันนี้ออกมาเยือนไม่แพ้เป็นอย่างน้อยเพราะฉะนั้นแล้วขอให้มองไปที่ครูดได้เลยนะครับส่วนคู่ที่3นะครับไปกันที่เดนมาร์กนะครับเป็นการพบกันระหว่างโฮโบพบกับฮิวริรอสคู่นี้นี่ก็เกรดบอลค่อนข้างคู่ขี้สูสีกันนะครับแต่ทางฝั่งของเจ้าบ้านค่อนข้างที่จะระหลวมสักหน่อยนะครับในเรื่องของเกมรับทำให้เสียประตูได้ง่ายซะเหลือเกินณเวลานี้ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนนะครับทีเด็ดที่ขาดในเรื่องของเกมรุกเนี่ยก็ดีวันดีคืนในเรื่องของกระแสและกำแพงที่เปิดออกมาให้กับฮิวริรอสวันนี้นะครับดูน่าสนใจมากๆเลยฮิวริรอสวันนี้บุกไปเยือนเก็บชัยชนะการันตี1ประตูมีให้เห็นอย่างแน่นอนเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ3คู่ที่หยิบยกมาฝากทุกคนนะครับคู่แรกเนี่ยให้มองไปที่เมืองทองนะครับคู่ที่2เนี่ยให้มองไปที่ CFR Cruise นะครับคู่ที่3เนี่ยให้มองไปที่ฮิลริรอสนะครับถูกอกถูกใจทุกคนบ้างไหมถ้าถูกอกถูกใจก็จัดตามกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุขและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ